เอาละค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้พูดถึงวัตถุดิบเครื่องปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับของที่ร้านนี้เนี่ยนอกเหนือจากในเรื่องของน้ำซุปข้าวแล้วแม่จ๋า
จ้ะ
ต้องมีน้ำจิ้มด้วยอ่า
จ้ะ
แม่ทำให้หนูดูหน่อยสิคะน้ำจิ้มมีส่วนผสมของอะไรบ้างเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนิดนึง
จ้า จ้า
อันนี้คือ
เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวนะคะก็ใช้เต้าเจี้ยวทั่วไปนะคะหาซื้อได้ทั่วไปเลย
จ้ะ สูตรสองไม่ใช่ทั่วไป
อ่า
ของง่วนเชียงของง่วนเชียง
อ่านะคะได้ค่ะนะคะสำหรับน้ำจิ้มสูตรสองนะคะแล้วก็มีอะไรอีกคะ
อืม ใส่อะไรมันก็ต้องตอนนี้ปรุงไง
อ่าใส่อะไรบ้างใส่อะไรบ้างคะแม่
พริกขี้หนู
ใส่พริกขี้หนูนะคะ
ใส่มะนาว
มะนาว
น้ำตาล
น้ำตาลนะคะแค่นี้เหรอคะแม่
จ้ะ
จากนั้นเราทำยังไงคนคนคน
คนคนคนก็
นะคะนี่เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะอ่านี่คือสูตรเด็ดน้ำจิ้มเลยนะเป็นเคล็ดลับของที่นี่นะโอ้โหแม่เรารู้ถึงสูตรน้ำซุปแล้วข้าวแล้ววัตถุดิบแล้วทีนี้น้ำจิ้มก็รู้ไปแล้วตามสัญญานะแม่เดี๋ยวแม่จะต้องโชว์ให้แตงโมดูนิดหนึ่งวันนี้นะเอาเมนูแรกเลยข้าวต้มปลาแม่จ๋าอย่างหนูหยิบชามให้ทำยังไงบ้างคะข้าวต้มปลา
จิ้มได้ ค่ะ จ้ะจ้ะ
ชิมหมดชาม ชิมหมดชาม
อ่านะคะคุณผู้ชมก็นำปลากระพงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ที่เราหั่นกันเนาะ
จ้ะ
ก็เอามาลวกค่ะคุณผู้ชมนะคะ ลวกก็เอาพอสุกเนาะไม่ต้องแบบมากประมาณ
จ้ะเอาสุกไปเลย
ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ จากนั้นใส่อะไรต่อคะ
จ้ะ น้ำปลา
นี่ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะ
ผัก ชูรส
อ่านะคะมีใส่กุ้งแล้วก็ใส่เต้าหู้ทอดใส่ตั้งฉ่ายนะคะ
อืม ใส่น้ำซุป
น้ำซุปนิดนึง ข้าวต้มแหมะลงไป แล้วก็คลุกอ่า น้ำซุปอีกทีนึงอือหือแล้วก็กระเทียมเจียวค่ะคุณผู้ชม
กระเทียมเจียว
อ่า
ใส่ผัก
ใส่ผักนิดนึงนี่เสร็จแล้วค่ะนะคะก็จะเป็น
อ่า อ่า
ข้าวต้มปลาแต่เมนูที่เขาบอกว่าฮอตฮิตอร่อยแซ่บเวอร์อีหลีอีหลอกะดอกะเดียมันก็คือเมนู ต้มยำ
ต้มยำหัวปลา
หัวปลา นะคะ
ว้าว
นะคะที่จะขาดไม่ได้เลยก็คืออันนี้
ค่ะ จ้า
หัวปลานั่นเองอ่านะคะมีหัวปลาแล้วมีอะไรอีกคะแม่คะเครื่องปรุง
จ้า พริกขี้หนู
มีพริกขี้หนูพริกขี้หนูแล้วมีอะไรอีกคะ
มะนาวใส่เลยป่ะเนี่ย
มะนาวใจเย็นใจเย็นแม่มีพริกขี้หนูแล้วก็มีมะนาวนะคะ
อ่ะ น้ำปลา
มีมีน้ำปลาแค่นี้สามอย่าง
เออ ค่ะสามอย่าง
และปกติต้มยำก็ต้องใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ไม่มีที่นี่ไม่มีค่ะ
ไม่ได้ไม่มี
จ้ะ
ตลาดก็ไม่มีแล้วแม่เนาะ
มีแต่ที่ไม่ไม่ใช่
มีแต่เราไม่ใส่ตลาดมีคุณผู้ชมแต่แม่ยิ้มของเราบอกไม่ใส่แม่ปรุงโชว์เลยปรุงโชว์เลย
ไม่ไม่ใช่ อ่า ใส่พริก
ใส่พริก
ใส่ไอ้ชูรสหน่อยนึ
อ่าหน่อยนึง
ง มะนาว
ใส่มะนาวนะคะ
น้ำปลา
อ่าปรุงอย่างนี้ก่อน้
เสร็จแล วก็ใส่น้ำซุป
ใส่น้ำซุป อ่า
อ่าไป
แค่นี้เหรอคะ
จ้ะ
ที่ลูกค้าเขาสั่งเยอะๆแล้วเขาติดใจในรสชาติของตัวต้มยำหัวปลาเนี่ยแม่คิดว่าเป็นเพราะอะไรเพราะความสวยของแม่แม่นบอ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะโอ้โห ความสวยของแม่
เอาความสด
อ๋อเหรอไม่ได้ความสวยนะแม่นะเพราะความสดของเนื้อปลา
อ่า อ่า อ่าน้ำซุปอร่อย
น้ำซุปอร่อยนะคะที่เราบอกว่าเป็นน้ำซุปต้มกระดูกหมูนี่แหละนะคะ
ค่ะ ค่ะ จ้า
ก็ความสดด้วยแล้วก็ความอร่อยของน้ำซุป
จ้า
เมนูนี้จึงเป็นเมนูที่ยอดนิยมมากค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับต้มยำหัวปลาใส่หม้อไฟ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปถามความคิดเห็นและความรู้สึกของลูกค้าร้านข้าวต้มปลาสามเสนนะคะว่าอะไรที่ทำให้เขาเป็นลูกค้าประจำของร้านนี้ค่ะตามไปเลยค่ะ
มาเป็นลูกค้าประจำตั้งแต่สมัยคุณแม่เขาแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปีแล้วฮะอร่อยฮะปลาสดทุกอย่างเยี่ยมที่สุดแล้วฮะนี่
เยี่ยมที่สุดแล้วไม่เกี่ยวกับเจ้าของร้านสวยว่าอาม่าเนี่ยสวยมากเลยนะคะ
อาม่าก็สวยอยู่แล้วฮะ
นี่
สวยกว่านี้อีก
นี่
คือเรื่องรสชาตินะฮะรสชาตินะครับแล้วก็ของเขาสด
รสชาตินะคะ ส่วนใหญ่เมนูที่สั่งเป็นเมนูอะไรคะ
ก็นี่ค่ะ ต้มยำค่ะต้มยำปลา
ต้มยำหัวปลานะคะ
เต้าหู้ทอด
ต้มยำหม้อไฟอะฮะ
ก็เนี่ยเป็นพวกต้มหัวปลาต้มยำหัวปลาอะไรพวกเนี้ย
ที่ร้านอื่นนี่หายากครับข้าวต้มอร่อยอย่างนี้
อร่อยค่ะ กุ้งตัวโตดี รสชาติเขาจัดจ้านดี